เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะเจไดนะซึ่งวันนี้ก็จะมาแจกโปรไม่ใช่แจกโปรดิ สอนดาวน์โหลดเกมไส้กรอกแมนนะนะ ก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเกมนี้แบบง่ายๆนะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปหน้าจอโทรศัพท์ก่อนเนาะ โอเคก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปมาเนาะพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะสำหรับเกมไส้กรอกแมนเนาะหรือว่าพับจีไส้กรอกแมนนั่นแหละนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปมา แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ตัวนี้เนาะ ทีนี้ก็ให้เราหาขีด3ขีดเนาะโทรศัพท์มันก็จะเป็นขีด3ขีด แล้วให้เราหาคำว่าเนี่ย เกม mod เนี่ยเนาะ เนี่ยกดไปเลย กดปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่หน้า เกม mod หลากหลายเกมเลยมีหลายเกมมากเลยโอ้โหโคตรเยอะนะมีเกมโหโคตรเยอะบอกเลยเกมในเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยรวบรวมเกมที่มากที่สุดในประเทศนะ นะ ก็ให้ทุกคนกดต่อไปครับ เมื่อกดต่อไปแล้วก็เลื่อนลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วกดต่อไปอีกนะ เกมตัวเนี้ยไอเกมไส้กรอกพับจีเนี่ยมันจะอยู่หน้าที่4นะ มันจะอยู่หน้าที่4นะนี่ตรงนี้เลยนะก็ให้เราจิ้มไปหนึ่งทีจิ้มแตะหน้าจอไปจิ้มที่รูปภาพไปหนึ่งทีมันก็จะเข้ามาสู่หน้า เกมไส้กรอกดับเบิลทัวร์นะนี่ <laughs> เกมนี้ เกมไส้กรอกหัวโปกนะ จากนั้นที่เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เนาะตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนาะ นี่แล้วก็ตรงนี้นี่เห็นปะ เนี่ยกดไปเลยทีนี้มันก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดให้เรานี่มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้ก็ให้เราทำการกดตรงนี้สีส้มเนี่ยกดเลย ทีนี้ก็รอวิตรงนี้มันแป๊บหนึ่ง รอวิมันนับวิแป๊บเดียว เราไม่ต้องไปเข้าอะไรเยอะแยะมากมายแค่กดเนี่ย นะ แล้วก็กดสีฟ้าต่อเลย นี่ เมื่อสีฟ้าแล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้าเป็นแบบนี้เป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้สีน้ำเงินแบบนี้เป็นชื่อตัวเนี้ย นะก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา จากนั้นให้เราทำการคลิกคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกไปเลยทีนี้มันก็จะมีหน้าแปลกๆเด้งออกมาให้เรากาบาดไป กาบาดไปแล้วเลื่อนลงมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มันก็จะนับวิตรงนี้ ก็รอมันแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็กดตรงนี้ไปเลย get link เนี่ยตรงเนี้ยนะกดไปอีกหนึ่งทีนะ กดอีกหนึ่งทีถ้ามันมีหน้าอะไรเด้งออกมากาบาดไป นี่ทีนี้มันก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดให้เรา นี่เห็นปะเราก็ทำการคลิกตรงนี้เลยสีเขียวเนี่ยตรงเนี้ยคลิกไปเลย กาบาดไปถ้ามันมีอะไรเด้งออกมา ทีนี้มันก็จะดาวน์โหลดให้เรานี่เห็นปะ อนุญาตไปนะกดตรงโอเคไป ทีนี้มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานี่เห็นปะ เราก็จะได้เกมไส้กรอกแมนมาแล้วนะ พับจีไส้กรอกแมนเนี่ย ทีนี้ก็ให้เราทำการคลิก แล้วก็มันก็จะให้เราทำการติดตั้งนะ เราก็ติดตั้งไปนะ แต่ว่านี่ติดตั้งแล้วเดี๋ยวขอไปลบเกมก่อน นะเพื่อที่จะติดตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวขอลบเกมก่อน ลบก่อนเลย ลบก็จะติดตั้งให้ดูสดๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปหาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดกัน นี่เราก็ทำการติดตั้งไปเลย จากนั้นก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวนี่ เมื่อมันเสร็จสิ้นเราก็เปิดไปเลย แล้วก็รอนี่เห็นปะแค่นี้เอง ง่ายๆนะสบายๆนี่ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวเกมแล้ว ก็รอมัน อัปเดตดาวน์โหลดแป๊บเดียวนี่เห็นปะก็อนุญาตไปนี่ตัวนี้ เนี่ยก็รอมันสักครู่แป๊บเดียว อันนี้ขนาดไฟล์ก็ 904 MB เนาะ ก็รอมัน ทีนี้ก็ให้เราทำการกดโอเค แล้วก็อนุญาตไป แล้วกดนี้ตรงนี้ติ๊กไปเลย นี้ก็อะไรไม่รู้ไม่ต้องสนใจกดไปเลยนี่ อะไรไม่ต้องอ่าน ทีนี้มันก็จะให้เราทำการ เข้าอีเมลหรือว่าเข้าหมายเลขโทรศัพท์ของเราเนาะ อันนี้ก็จะไม่ขอใส่อีเมลใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวจะเอาอีเมลไอ้นี่แล้วกันอีเมล10นะ วาง ได้แล้วเห็นว่าเราก็ได้แล้วเราก็ตกลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อย สำหรับวิธีการ ดาวน์โหลดเกมเนาะ จากนั้นก็ให้เราตั้งชื่อครับตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามใจเรา
Hello there, little sausage man. Welcome to Sausage Man.
เราก็ เลย
Here's a gift from us.
อะไรเงี้ยเสื้อแต่งกายไปเลยโอ้โห นี่เราก็จะได้เป็น ไอ้ไส้กรอกหัวโปก ไส้กรอกหัวโปกนะ เรียบร้อยสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเกมหัวโปกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไป